รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บอยเลอร์ ผลิตภัณฑ์สุขภาพจากเยอรมัน ไฮชาร์ก ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากโปรเนเจอร์ โยเมชู อย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยรักษา
ถ้าปวดหลังก็ให้ยืดพวกกล้ามเนื้อขาที่แนะนำไป เพราะว่ากล้ามเนื้อขาเนี่ยนะคะ มันจะเกาะขึ้นมาถึงกระดูกสันหลังเลยค่ะ
อืมมันจะทำให้ปวดหลังขึ้นมาด้วยใช่ไหม
ใช่ มันส่งผลขึ้นมา
อายุเยอะขึ้นทานแคลเซียมเพราะแคลเซียมในร่างกายมันเริ่มหมดที่ต้องทานเพราะว่าอย่างบอกว่า
อือฮึ อ่าฮะ
เป็นตะคริวแล้วก็มาปวดข้อปวด
ตะคริว อือหือ
ปวดกระดูกอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้มาเห็นแคลเซียมที่มาจากกระดูกอ่อนปลาฉลามอ่ะเก๋
อ
อ่ะเก๋แล้วก็ดูดซึมเข้าร่างกายได้หมดลองสิคะซึ่งทานมาหลายเดือนแล้วเนี่ยโอเครู้สึกขึ้นไอ้ที่แบบใส่ส้นสูงแล้วแบบว่าตะคริวมากเนี่ยก็จะน้อยจะน้อยลงคือเราต้องสังเกตตัวเราเองว่าอาการเราเป็นอะไร
ื ม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Health Up ค่ะ เพราะว่าเราอยากให้คุณมีสุขภาพดีในทุกๆวันนะคะ สาระความบันเทิงที่พร้อมนำเสนอให้กับคุณผู้ชมทุกเช้าวันเสาร์ทางททบห้าแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมเคยสังเกตตัวเองดูบ้างไหมคะว่าเรามีอาการปวดเมื่อยตามข้อต่อของร่างกายหรือเปล่า อย่างเช่นปวดข้อเข่าข้อสะโพกหรือแม้แต่กระทั่งกระดูกสันหลังเป็นต้นนะคะ หรือว่าเคยได้ยินเสียงตามข้อที่มีเสียงดังกรอบกรอบแกรบแกรบแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเคยมีอาการแบบนี้หรือเคยได้ยินเสียงแบบนี้ นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะกำลังเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วก็เป็นได้นะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องนี้แหละค่ะ รวมถึงวิธีการบำบัดด้วยนะคะ ว่าเราจะทำอย่างไรให้อาการปวดตามข้อต่างๆทุเลาลงได้บ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วง Health Update สนับสนุนโดย บอยเลอร์ ผลิตภัณฑ์สุขภาพจากเยอรมัน ไฮชาร์ก ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากโปรเนเจอร์ Calcimin ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โรคข้อเสื่อม เป็นโรคของข้อที่เกิดกับกระดูกอ่อนและเยื่อหุ้มข้อ ทำให้มีการสร้างเนื้อเยื่อจำนวนมาก ส่วนมากจะเกิดบริเวณข้อนิ้ว ข้อมือ ข้อกระดูกต้นคอ ข้อกระดูกหลัง เนื่องจากโรคนี้จะมีอาการค่อยๆเป็น โดยที่ผู้ป่วยไม่ทราบ อาการจะเริ่มต้นด้วยอาการป่วยโดยมาก มักจะปวดตอนเช้า ออกกำลังกายแล้วหาย หากเป็นมากขึ้น การออกกำลังกายจะทำให้ปวดมากขึ้น ข้อขยับได้น้อยลง เวลาขยับข้อจะเกิดเสียงกระดูกเสียดสีกัน หลังจากนั้นข้อจะโตขึ้น เนื่องจากมีการสะสมของกระดูกอ่อน เอ็น และเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้น กล้ามเนื้อรอบข้ออ่อนแรง เวลาเดินจะทำให้ปวดมากขึ้น ใครบ้างที่มีโอกาสเป็นข้อเสื่อม หนึ่ง ผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป โดยเฉพาะในช่วงวัยทอง จะมีการสึกกร่อนของข้อมากที่สุด สอง เพศหญิงจะมีโอกาสเกิดข้อเสื่อมมากกว่าเพศชาย และมักพบข้อเสื่อมบริเวณเข่าและมือในขั้นรุนแรง สาม คนอ้วนจะมีโอกาสเกิดข้อเข่าเสื่อมมาก สี่ นักกีฬาจะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุบริเวณข้อ ห้า ชาวไร่ชาวนา มักพบข้อเสื่อมบริเวณบั้นเอว หก พ่อค้าแม่ค้า มักพบโรคข้อเสื่อมของข้อเข่า เจ็ด แม่บ้านพบข้อนิ้วเสื่อมมากที่สุด หากพบอาการข้อเสื่อมจะมีวิธีบำบัดรักษาอยู่หลายทางด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง การทำกายภาพบำบัดด้วยความร้อนและความเย็นจะช่วยคลายความเกร็งของกล้ามเนื้อและลดความเจ็บปวดได้ สอง ใช้สเตียรอยด์ฉีดระงับปวด แต่อาจมีผลข้างเคียง หรืออาจจะต้องฉีดสารไฮยาลูรอนิก เพื่อช่วยเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงข้อ สาม ผ่าตัดเปลี่ยนข้อ เป็นวิธีสุดท้ายที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยโรคข้อเสื่อมในระยะท้ายได้ การผ่าตัดจะช่วยป้องกันหรือแก้ไขความผิดปกติจากโรคข้อเสื่อม ลดความเจ็บปวด และทำให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหวข้อได้ดีขึ้นช่วง Health Review สนับสนุนโดย โยเมชู อย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยรักษา Calcimin ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม
กลับเข้าสู่ช่วง Health Review ค่ะ คุณผู้ชมค่ะในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นนอนจบจนกระทั่งเข้านอนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อต่อในร่างกายของเรานะคะ หรือว่าส่วนต่างๆ อวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยมันมักจะเสื่อมไปตามวัย มักจะสวนทางกับอายุนั่นเองนะคะ แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่หลายๆคนเป็นกังวลกันเมื่อที่อายุมากขึ้นนั่นเองนะคะ นั่นก็คืออาการปวดข้อค่ะ ข้อที่นกหมายถึงไม่ได้หมายถึงข้อต่อเพียงแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งในร่างกายเท่านั้นค่ะ แต่นกหมายถึงข้อต่อทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อหัวไหล่ ข้อต่อเอ่อบริเวณช่วงเข่านะคะ หรือว่าข้อต่อสะโพก หรือแม้แต่กระทั่งกระดูกสันหลังของเรา ตรงนี้ก็เป็นข้อต่อเหมือนกันค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับวิธีการบำบัดอาการที่เขาบอกว่าเจ็บปวดข้อนะคะ เราจะมีวิธีการบำบัดอย่างไร รวมถึงวิธีการป้องกันแก้ไขด้วย เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันกับนักกายภาพบำบัดค่ะ คุณจิตรชยาไตรวิทยาคุณค่ะ สวัสดีค่ะพูดถึงเรื่องข้อต่อหลายคนคิดว่าเป็นต้องเป็นเรื่องของผู้สูงอายุเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ไม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเจอในคนไข้ในวัยที่แบบอายุลดลง
ม
บางทีแค่สามสิบกว่าอะไรเงี้ยก็พบแล้วว่ามีแบบมีการเสื่อม
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ การทำงานสมัยเนี้ยเราทำงานกันหนักมากแบบอยู่ในออฟฟิศแบบแปดถึงสิบชั่วโมงหรือบางคนมากกว่านั้นกลับบ้านก็ยังนั่งทำงานอยู่มันก็จะทำให้เกิดความเสื่อมต่างๆได้
ค่ะ อย่างเคสของคนไข้ที่ให้คุณไหมไปเอ่อช่วยทำกายภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเราจะเจอเป็นเคสแบบไหนเสียเป็นส่วนใหญ่อะคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะมีหมดเลยทั้งเข่าไหล่แล้วก็
อือฮึ
หลังค่ะแต่ว่าที่พบบ่อยจากการทำงานของสมัยเนี้ย
ค่ะ
คุณนกรู้จักออฟฟิศซินโดรมไหมคะเคยได้ยินไหม
โอ้โฮ ถึงไม่ทำงานออฟฟิศเราก็เป็นค่ะและตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ ใช่ส่วนใหญ่จะพบอันนั้นมากกว่ามากกว่าเข่ายี่สิบกว่าสิบกว่าก็เริ่มมาหมดเพราะว่าเล่นมือถือเล่นคอมทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม แล้วทีนี้เอ่อตามข้อต่อต่างๆเนี่ยค่ะมันถ้าเราปล่อยเอาไว้มันจะเกิดอาการอะไรที่รุนแรงต่อไปในอนาคตไหมคะ
คือถ้าเราปล่อยไว้ให้กล้ามเนื้อรอบๆข้อมันไม่แข็งแรงใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็จะเกิดความเสื่อมแบบกระดูกมันก็จะไปสีกันง่ายขึ้น หรือว่าข้อมันก็จะชนกัน มันก็จะทำให้เกิดอาการปวดต่อมาในอนาคต
อื ม ค่ะ
หรือว่าทำให้เกิดการผิดรูปของข้อเข่าอืมหรือว่าตามข้อต่างๆใช่
อืมที่ ค่ะที่บ่นกันว่าปวดข้อเริ่มรู้สึกว่ามันเสียวๆ
มีเสียงกรึบกรึบแก๊บแก๊บใช่
เออๆก๊อบแก๊บอะไรอย่างงี้
อันนั้นคือเริ่มแบบมีอาการของข้อเข่าเสื่อม
เริ่มมีอาการแล้วคืออันนี้มันเป็นสัญญาณบ่งบอกให้เราสังเกตแล้วก็กลับมาดูแลตัวเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่าแบบไหนบ้างที่นักกายภาพบำบัดอย่างคุณไหมสอนคนไข้ให้ปฏิบัติแล้วก็กลับไปทำเองที่บ้านคะ
วันนี้ก็เตรียมมาเป็นท่าง่ายๆสำหรับคนที่ปวดเข่าแล้วก็สะโพกนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะสอนเป็นท่ายืดแล้วก็ท่าออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงตามข้อ
อืม อือฮึ ค่ะ
เพื่อทำให้อาการปวดมันบรรเทาลง
คุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มพร้อมๆกันเลยค่ะ
ท่าแรกนะคะ เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อขาค่ะ นั่งเหยียดขาตรงนะคะ
ค่ะ
กระดกข้อเท้าขึ้น แล้วค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้า
อื
นับหนึ่งถึงสิบนะคะ
ม
แล้วก็ต่อไปจะเป็นท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อหัวเข่านะคะ
ค่ะ
เหมือนเดิมนั่งเหยียดขากดเข่าลงเตียงนะคะ
อือฮึให้ขนานราบไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ให้กดแล้วเราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อบริเวณตรงหัวเข่าอะค่ะ มันเกร็งขึ้น
อืม
กดค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบเหมือนกัน
ค่ะ
ท่านี้เราจะทำได้ทั้งท่านั่งหรือว่าถ้าบางคนอยู่ออฟฟิศเนี้ยก็คือนั่งและเหยียดขาตรง แล้วก็กดเข่าเกร็งเข่าได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีท่าต่อไป เป็นท่ายืดกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ นั่งทำท่านั่งได้อยู่ที่ออฟฟิศทำได้เลย
ค่ะแบบนี้ก็ได้สิคะ
ใช่แต่อาจจะลำบากนิดนึงใส่กระโปรง
อ้าวเหรอคะ <laughs> ยังไงยังไง
<laughs> ค่ะ ก็คือยกขาขึ้นเหมือนท่านั่งผู้ชาย
อ๋อ
คือส่วนใหญ่คนเราจะชอบตึงด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ก็ให้กดลงเพื่อยืดกล้ามเนื้อด้านหน้าตรงนี้
โอ
เพื่อลดอาการปวดตรงบริเวณสะโพกหรือว่าหลังนะคะ
้
นับหนึ่งถึงสิบเหมือนกัน ทำได้เรื่อยๆทั้งวันค่ะ
ค่ะหลังต้องตึงไหมคะเวลาที่เราทำท่ายกเท้ายกขาขึ้นมา
อ๋อ ควรจะหลังตรงนะคะ ไม่ควรนั่งห่อตัว ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าประจำที่มักให้กับคนไข้ที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมค่ะ ก็จะเป็นการยืดคอ เอียงศีรษะไปด้านตรงข้าม ใช้มือดึง นับหนึ่งถึงสิบค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้กล้ามเนื้อด้านข้างตรงนี้ ถ้าปวดหลัง ก็ให้ยืดพวกกล้ามเนื้อขาที่แนะนำไป เพราะว่ากล้ามเนื้อขาเนี่ยนะคะ มันจะเกาะขึ้นมาถึงกระดูกสันหลังเลยค่ะ
อืมมันจะทำให้ปวดหลังขึ้นมาด้วยใช่ไหม
ใช่ มันส่งผลขึ้นมา
เอาล่ะได้ท่าไปแล้วต้องทำนะคะได้ท่าไปแล้วจำอย่างเดียวไม่ทำอาการปวดมันไม่บรรเทานะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณไหมค่ะคุณจิตรชยาไตรวิทยาคุณนักกายภาพบำบัดมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกันแล้วก็แนะนำท่าการบริหารลดอาการปวดข้อค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่เดียวก่อนนะคะช่วงหน้าคุณปอมและแขกรับเชิญสุดพิเศษในรายการดีกรีระดับนางงามของประเทศไทยรอคุณผู้ชมอยู่แล้วจะพูดคุยเรื่องอะไรต้องติดตามชมสักครู่เดียวค่ะ
ช่วง Health Talk สนับสนุนโดย Calcimin ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม
กลับเข้าสู่ช่วง Health Talk ค่ะ ช่วงนี้นกบอกกับคุณผู้ชมไปแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าเราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญที่สวยที่สุดในรายการวันนี้เลยค่ะ แล้วก็สวยที่สุดระดับประเทศทีเดียวนะคะ โดยที่นกนั่งอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็แอบอิจฉาตาร้อนไม่ได้เลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ เธอก็ยังดูแลตัวเองได้อย่างดีเลยค่ะคุณปอม
ใช่แล้วล่ะค่ะ จะต้องบอกเลยว่านั่งข้างๆแล้วแอบอิจฉามาก ยังนั่งนึกอยู่เลยว่าถ้าเกิดว่าเราอายุเท่าพี่เขาแล้วเนี่ย
อื ม
เราจะสวยได้อย่างพี่เขาไหมเนาะคุณนก
นั่นนะสิคะ เราจะต้องพยายามสวยให้ได้แบบแขกรับเชิญท่านนี้ไปพูดคุยกันเลยค่ะ กับคุณส้มชนาการชัยศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยจริงๆสวยหน้าหวานมาก
โอ้ยชมซะตัวลอยเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากก็หน้าโบราณ เขาเรียกว่าหน้าโบราณ
ค่ะหน้าสาวไทยก็จะเป็นแบบว่าหวานๆตาโตๆอื
ค่ะ ค่ะสาวโบราณหน้าอย่างนี้เลย
ม
แต่กี่ปีกี่ปีผ่านมาก็สวยนะคะคุณนก
เนี่ยสามมือรวมกันเนี่ยประมาณยังนับไม่ครบปีพี่เลย
ว้ายพี่ส้มอย่าบอกสิคะ
อุ้ย ค่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างอะคะ
ตอนนี้นะคะหน้าที่หลักเลยเป็นคุณแม่ลูกสาม
อื
แล้วก็หน้าที่การงานก็เป็นเชฟ
ม
เปิดสถาบันสอนนักเรียนทำอาหารนะคะ
ค่ะ
ว่าตัวตัวพี่ส้มเป็นเชฟ เราก็จะได้รับเชิญไปออกงานเพื่อจะ cooking show
อื
อ่าฮะตรงนั้นก็ความสวยก็ยังต้อง
ม
<laughs> คือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ
<laughs> ค่ะ
คือคือเรารู้สึกว่าอย่างนี้ค่ะ เรามองว่าเราเป็นนางงาม ซึ่งเราได้รับเกียรติเขาให้ตำแหน่งเรามา มันเหมือนมีอย.ประทับอยู่
อืม
พออย. ประทับเนี่ยเราก็จะต้องคงความดูดีให้เหมาะสมกับตำแหน่งที่เขาให้มา ก็ไม่อยากให้เขาเอามงกุฎคืนไป
ค่ะ เออ
<laughs> ก็เลยต้องดูแลตัวเองทั้งรูปร่างหน้าตา แล้วก็สุขภาพ สุขภาพเนี่ยจะดูแลเยอะมากปอม
ค่ะ อือหือ
เพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้ข่าวว่าเสียสามี เสียคุณพ่อ
ใช่ใช่ใช่
เสียน้องชายในเวลาไล่เลี่ยกัน
ค่ะ
ซึ่งแล้วตอนนี้เสาหลักของครอบครัวคือพี่ส้ม เราก็เลยจะห้ามป่วย ห้ามตาย
ค่ะ
เราเป็นเชฟเรารู้ว่าอาหารอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะได้สารอาหารไม่เต็มร้อย ตอนนี้พักผ่อน อันนี้ต้องตัดทิ้งไปเลย เราไม่สามารถพักผ่อนได้ได้เต็มร้อย
ค่ะ อื
เพราะทำงานหนักแล้วต้องตื่นเช้าส่งลูกอีกนะคะ
ม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยเข้ามา แล้วพออายุเยอะ
ค่ะ
อายุเยอะไม่ว่าแล้วก็เราเราเป็นคนแบบใส่ส้นสูงตลอดเวลา อันนี้ต้องบอกเลยว่าเวลาเป็นเชฟเนี่ย
อื มสาวๆอ่ะ
เป็นเชฟเนี่ยไปโชว์เนี่ยไม่เคยใส่ส้นเตี้ยสักครั้งเดียว
หู
ขนาดสูงขนาดนี้เหรอคะ
สูงแค่นี้ใส่ส้นสูงประมาณสี่นิ้วทุกครั้งในการทำอาหารโช้ว์
โอ
คือเวลาแสงสีทุกอย่างมันเข้ามาเรารู้สึกว่าฉันจะทำได้ ฉันจะยืนได้สง่ายืนขาคือไม่สั่นเลย พอเสร็จงานลงมาจากเวทีนะคะ
ค่ะ
ส้นสูงไปคนละทางเลยค่ะ คือกระเด็นเลยกระเด็นเลยนะคะแล้วขับรถกลับบ้าน
รีบเอาออกให้เร็วที่สุด
ค่ะ
คือจะคิวอะจะประจำเลยเคย
ลาวขึ้นมาเลย
ล้าวเลยแล้วต้องจอดรถข้างทางเลย บางครั้ง
อ๋อ
ค่ะ
นึกถึงเวลาเราใส่ส้นสูงเวลาเรานั่งทุกอย่างตัวตรงหมด
อือหือ ค่ะ
มันจะตัวตรงทุกอย่างมันจะ perform มันจะต้องสวยหมด แบบบิดข้างให้มันพอดีเป๊ะเลยให้มันดูสวยตอนนี้ทุกอย่างมันดูเกร็งหมด
ค่ะ
เคยลุกขึ้นแล้วต้องงอหลังไว้ก่อนคุณเข้าใจว่าคือต้องงอหลังไว้
ภาพตามเลย
นึกภาพว่างอหลังแล้วค่อยๆลุก เวลาลุกเนี่ยตัวตรงเลยไม่ได้
ค่ะ
ก็ค่อยๆค่อยๆยืด มันจะปวดหลังจริงๆ ซึ่งตอนนี้พี่ส้มเป็นคนระวังตัวเองมากและดูแลตัวเองมากกลัวตาย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าลูกอีกสามไม่ได้
ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว
คะอืม
ต้องเป็นเสาหลักเนาะ
ต้องเป็นเสาหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยดูแลตัวเองเยอะที่บอกว่าเข่าที่หลังอะไรเงี้ยมันก็คือถ้าเราที่เราศึกษานะเราบอกว่ามันเหมือนกับว่าน้ำในข้อเราต่างๆเนี่ยมันมันไม่พอ
อืม
มัน
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันน้อยลงใช่ใช่ค่ะ
มันน้อยลงใช่ไหมใช่ไหมเวลาเวลากระดูกมันไปด้วยกันมันก็เลยทำให้แบบติดกันเสียดสีมันก็เลยทำให้เราปวดซึ่ง
เกิดอาการเสียดสี อืมค่ะ
เราก็ต้องหาวิธีที่จะ ทานอะไรก็แล้วแต่ที่มันเพิ่มน้ำในในข้อเพื่อให้มันน้ำเวลามันเวลากระดูกมันติดกันมันจะได้ไม่เสียดสีและทำให้เราปวดเพราะฉะนั้นก็เลยมา
ค่ะ อือหือ
ศึกษาคือเวลาเป็นเชฟเนี่ยจะโรคจิต
ค่ะยังไงคะ
มันก็จะศึกษาเยอะไอ้นี่เหรอกินไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผิวเสีย
เออ โอ้โ
โอ๊ยอันนี้กินไม่ได้อ้วนอันนี้กินแล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้านอนุมูลอิสระไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออค่ะ
กลับกลายเป็นว่าระวังเพิ่มมากขึ้น
คือระวังระวังกระดูกเรื่องข้อเนี่ยคนจะต้องบอกว่าให้ทานแคลเซียม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแคลเซียมมีเยอะมากในตลาด
ค่ะ
เราต้องมาศึกษาว่าอะไรที่เหมาะในวัยอย่างเรา และเหมาะกับที่เราเป็นเพราะแคลเซียมบางชนิดเนี่ยจะดูดซึมเข้าร่างกาย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เท่ากัน ก็คือบางครั้งทานเข้าไปก็มีตกค้างด้วย
ใช่
อะฮะ
ไม่ได้ดูดซึมทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาว่าชนิดไหนที่ดูดซึมเข้าร่างกาย
ค่ะ
และตอนนี้มาเห็นแคลเซียมที่มาจากกระดูกอ่อนปลาฉลามอ่ะเก๋
ค่ะ อ
อ่ะเก๋แล้วก็ดูดซึมเข้าร่างกายได้หมดลองสิคะพอพอเราลองไปเราก็เอ๊ะมันก็ได้มันก็มันก็ช่วยได้ถามว่ามันช่วยได้ทันทีเลยไหมไม่นะมันก็ต้องค่อยๆค่อยๆไปก็คือต้องกินต่อเนื่องไม่ใช่แบบว่าอาทิตย์หนึ่งไม่เห็นได้ผลแล้วทิ้ง
ื ม ค่ะ อือฮึ
ที่พี่ส้มพูดถึงกระดูกอ่อนของปลาฉลามค่ะคือปอมเคยได้ยินกระดูกอ่อนของปลาฉลามเนี่ยมันจะเป็นแหล่งของคอนดรอยตินซัลเฟตซึ่งมีสถาบันวิจัยจากสหรัฐอเมริกาเนี่ย
อ่า อ่า
ค่ะ
รับรองแล้วว่า กระดูกอ่อนของปลาฉลามเนี่ยจะช่วยเข้าไปไม่ให้เอนไซม์คอลลาจิเนตในกระดูกอ่อนของเราเนี่ย
อ่า
อ
โดนทำลาย
อื๋อ
ค่ะ
มไป
ซึ่งมันลึกซึ้ง
ก็จะลดอาการเสียดสีของกระดูก
ป้องกันซึ่งแบบค่ะ
อ
ได้ด้วย
อ๋ออย่างงี้นี่เองแล้วพอตอนที่พี่ส้มทานน่ะค่ะช่วงนั้นมีอาการยังไงบ้างอะคะ
ืม คืออย่างนี้ที่ต้องทานเพราะว่าอย่างบอกว่า
อะฮะ
เป็นตะตะคริวตะตะคริวเนี่ยมาที่หนึ่งเลยตะคริวแล้วก็มาปวดข้อปวด
ตะคริว ค่ะ อือฮ
ปวดกระดูกอะไรเงี้ยคือคือมันจะตามอายุด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เอออาจจะเพราะน้ำหนักเราอาจจะนิดหนึ่งมีมีน้ำหนักก็มีส่วนนะน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็มี
ึ ค่ะ เนาะ เดี๋ยวนะคะน้ำหนักเพิ่มขึ้นตรงไหนคะพี่ส้ม
เมื่อก่อนสาวๆพี่ตัวนิดเดียวนะ
อ๋ออ้าวนินิดเดียวกว่านี้อีกเหรอคะ
ตัวนิดเดียว นิดเดียวมากก็จะมาอายุมากขึ้นแคลเซียมเราก็หมดจากการคลอดลูกพี่คลอดไปสามคนนะ
อ๋อค่ะโอ้โฮแต่ละคนดึงก็
ลูกก็ดึงแคลเซียม
ลูก
แบบ
ไป
ลูกก็ดึงใช่สามคนเนี่ยดึงไปเยอะ
สามคน อืม
บวกกับตอนที่คลอดลูกอันนี้ต้องบอกทุกคนเลยนะคะว่า
ค่ะ
คลอดลูกตอนเราคลอดลูกคนแรกเราอายุยี่สิบกว่าๆเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงไม่ทานแคลเซียมไม่
ไม่สนใจ
หมอไม่สนใจหมอให้มาตั้งไว้ค่ะเอาไว้อย่างนั้นแหละแต่พอวันหนึ่งคลอดไปติดกันสามคน
เริ่มรู้สึกแล้ว
เริ่มเริ่มรู้สึกแล้วมันกลับมาค่อนข้างยากนะซึ่งตอนนี้มาฟื้นฟูถามว่ามันดีเลยทีเดียวไหมมันยังไม่ได้ดีเต็มร้อยต้องใช้เวลาค่อยๆค่อยๆซึ่งทานมาหลายเดือนแล้วเนี่ยโอเครู้สึกขึ้น
ค่ะ
ไอ้ที่แบบใส่ส้นสูงแล้วแบบว่าตะคริวมากเนี่ยก็จะน้อยจะน้อยลงคือเราต้องสังเกตตัวเราเองว่าอาการเราเป็นอะไร
ค่ะ
แล้วมันดีขึ้นประมาณไหนเราต้องจดไว้นะ
อือ
เผื่อถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเราไปหาหมอเราได้อธิบายถูกว่าเฮ้ยเราเป็นอย่างนี้เราทำอย่างนี้ก็คือหมอจะได้วินิจฉัยโรคเราถูกด้วยถ้าเรามีการจดขั้นตอนของเราไว้ว่าเราทานไอ้นี่แล้วเป็นไอ้นี่อย่างเงี้ยมันก็จะช่วยได้อันนี้เทคนิคเทคนิคเออค่ะ
ค่ะ ค่ะโอเค เดี๋ยวลองทำบ้างดีกว่า <laughs> เอาเอาไปใช้กับทุกเรื่องได้เลยนะคะจดเอาไว้แล้วก็เอ่อเวลาที่เกิดอะไรขึ้นก็เราก็จะมีรายละเอียด
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช
อื่
ใช่ถ้าให้จำเราจำไม่ได้หรอกสมองเราก็เริ่มจะ
ม
เออ
สำหรับวันนี้นะคะ อยากให้พี่ส้มฝากคุณผู้ชมทางบ้านไว้นิดนึง
ค่ะ
การดูแลตัวเองให้สวยสะพรั่งแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ในความเป็นเชฟก็อยากจะให้ดูแลเรื่องอาหารการรับประทานด้วยว่าการรับประทานอาหารเป็นเรื่องสำคัญในในชีวิตประจำวันเราพอสมควรนะคะ ก็อยากให้ดูแลทั้งเรื่องอาหารแล้วก็สุขภาพตัวเองค่ะ
ค่ะ แหมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณส้มชนาการชัยศรีมากๆเลยนะคะ มาพูดคุยให้เราสนุกสนานนะคะ แล้วก็ฝากเคล็ดลับดีๆไว้อีกต่างหากขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องเชื่อว่าหลายๆคนที่ชมรายการอยู่น่าจะมีคำถามที่ยังค้างคาใจอยู่ใช่ไหมล่ะคะ โทรศัพท์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม สอง สอง สี่ หนึ่ง หก และอีกหนึ่งหมายเลข ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของนกนะคะ จากร้านนิสาแอนด์เฟนค่ะ ขอบคุณสถานที่ที่เอื้อเฟื้อในการถ่ายทำครั้งนี้ที่ The Next Condominium โครงการสุขุมวิท ห้าสิบสอง และเขาใหญ่ถนนธนรัตน์ค่ะ
และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะ ผลิตภัณฑ์บอยเลอร์ค่ะ ไฮชาร์กโปรเนเจอร์ค่ะ โยเมชูค่ะ และ Calcimin ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช healthuptv ค่ะ พบกับรายการของเราได้ทุกเช้าวันเสาร์ทาง ททบ ห้า แห่งนี้เช่นเคยค่ะ วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ